ทุกคนวันนี้รีวิวนิยายฟิกนะคะ ก็จะมารีวิวนะคะ เรื่องนี้บอกเลยว่าสนุกจริงๆมากเลยนะคะ ก่อนที่เราจะไปรีวิวอะไรกัน ขอระบายหน่อยเถอะนะ ใครเคยเป็นเหมือนเราบ้างแบบว่า เวลาคนในบ้านยืมเงินหรือใครที่แบบยืมเงินเราใช่ปะ พอเราทวงคำตอบยอดฮิตมันจะกลับมา เราประสบปัญหาประสบการณ์มาแล้วค่ะ นี่ก็โดนแบบว่า อ่า ลูกพี่ลูกน้องก็คือพี่ชายเรานะคะ ก็คือยืมเงินไปแล้ว บอกเราตั้งแต่ตอนแรกว่า เออ เดี๋ยววันนี้นะจะคืนสักพักเลื่อน เลื่อน เลื่อน บอกเฮ้ยพี่ช่วงนี้พี่ยังไม่มีเงินอะแบบ อืม ขอเลื่อนไปก่อนนะกัน แล้วตัวฉันคือแบบก็อุตส่าห์ช่วย แต่ทำไมเลื่อน ฉันก็อยากก็มีกินมีใช้เหมือนกันเด้อ คือจะบอกว่าเขาเงินเดือนเยอะกว่าฉัน เข้าใจฟีลปะ เขาทำงานตรงนั้นนาน เงินเดือนต้องเยอะกว่าฉันใช่ไหม แล้วฉันอะเพิ่งมาทำงานที่ ที่แบบกรุงเทพอะ เนี่ยเพิ่งผ่านโปรสามเดือน ยืมเงินฉันที่ฉันเงินเดือนน้อยกว่า แล้วยังไง ฉันก็อุตส่าห์แบบว่าใจดี เออ ให้ยืม ก็คิดว่า เออ เป็นพี่ชายเราคนนึง อืม เขาก็แบบประสบปัญหาเนาะ เลื่อนจนแบบ ก็จะไม่มีจะกินอยู่แล้วอะ พอเราแค่แบบทวงว่าเงินใช่ไหม อุ๊ย ไม่มีอะ เดี๋ยวพี่พยายามจะหาให้ อ่ะ โอเค เขาก็พยายามหา แต่มักจะมีบุคคลหนึ่งนะคะ พูดว่า ต้องรีบใช้ไหม ขอโทษนะ ยืมเงิน และกูต้องใช้ค่ะ แล้วที่บอกรีบใช้ไหม ใครใช้คำว่ารีบใช้ไหม แค้นมากคำว่ารีบใช้ไหม รีบใช้ไหม ไม่รีบมั้ง ถ้าทวงขนาดเนี้ย แล้วแบบมันเดือด มันโมโหมากเลยทุกคน จนตอนเนี้ย นี่คือวันที่ วันเนี้ยที่เราอัดก็คือ สามสิบ เนาะ พรุ่ง เอ่อ วันพรุ่งเนี้ยคือ สามสิบเอ็ด ถ้าเรารออยู่ว่าถ้าเงินยังไม่ได้คืน ก็คืนด้วยนะ แล้วก็จะไม่ให้อีกแล้ว เพราะว่าฉันเหมือนจะเข็ดเรื่องการที่แบบว่าให้คนที่บ้านยืมและมันไม่ได้คืน ใครเคยเป็นเหมือนเราสามารถคอมเมนต์ได้เลยว่า เคยแบบว่าคนที่บ้านยืมเราไม่ได้คืนไหมเหมือนผัดวันประกันพรุ่ง นี่คือเจอประสบการณ์ที่แบบถามว่ามันเข็ดไหม เขาเข้าใจฟีลไหมว่ามันคนในครอบครัวเราต้องช่วยเหลือกันอะ เหมือน เหมือนแบบเขาจะประมาณว่า เฮ้ย ก็ฉันช่วยเหลือเธอแล้วอะ เธอต้องช่วยเหลือฉันบ้างอะไรเงี้ย เออ ใครเคยเป็นอะ สามารถคอมเมนต์มาได้ อันนี้คือเดือดก่อน นี่คือเดือดก่อนนะ อ่ะ เรามาสู่สู่เรื่องรีวิวนิยายฟิกนะคะ Noten เรื่องนี้คือดีมากๆ นั่นคือ ดี เอ็น ดี เอ็น อะ มันไม่ได้ แต่ฉันแรกฉันเนี่ย ดี เอ็น คืออะไร What นะคะ ฉันชอบนักเขียนคนนี้มาก คือตามไปกันคนคนนี้ ฉันรับประกันเลยนะ เป็นคนที่แต่ง Noten ที่แบบว่า เข้าใจเข้าถึงตัวละครมาก หลายเรื่องมากเลยนะ เดี๋ยวจะว่างๆจะมารีวิว Noten ให้ฟังว่าคนคนนี้เขียนเรื่องอะไรบ้าง และเนื้อหาเป็นไงคือแบบดีเยี่ยม very good เรื่องนี้เกี่ยวกับนี่ D อ่ะก็คือ day N อ่ะคือ night มึงกูเพิ่งเข้าใจ D กับ N เนาะในใจคือว่าดินและน้ำอย่างเงี้ยหรอ เออ อ่ะ เรื่องนี้คือ Day แล้วก็เป็นแฝดพี่ ส่วน Night ก็คือแฝดน้องเนาะ ก็คือเรียนที่เดียวกัน แล้วเขาเหมือนประมาณว่าหนุ่มหล่อที่สามารถแบบว่าอาจจะเป็นกึกๆได้เนาะ แบบสาวน้อยหนุ่มน้อยอะไรอย่างงี้ สมมติว่าพี่พี่เดย์เนี่ยเขาจะดิวใครมาปุ๊บ เสร็จปุ๊บน้องไนท์ก็จะติดต่อ แล้วเดย์เนี่ยไปเจอเฟย เฟยหรือเฟยวะ เฟย เฟย เออ เฟย อุ๊ย จำตัวละครหมดละ เฟยที่เป็นแบบ image คือพี่เตนนะคะ ก็คือแบบ อืม เจอแล้วแบบเดย์แบบ อืม ตอนแรกคือกะจะจีบเล่นๆ ไปไปมาเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันที่เกิดขึ้นทำให้เดย์และไนท์ที่จะจีบเฟยเป็นจริงจัง ถ้าอยากรู้เป็นยังไง อ่านเรื่องนี้ได้ บอกเลย ฉันบอกตรงๆเลยนะ นักเขียนคนนี้คือดี เขียนดีมากๆ Noten คือคือที่สุดของที่สุด แล้วเธอ ฉันบอกเลยว่าดีเยี่ยม very good มาก แต่ถ้าว่างๆจะรีวิว Noten กับนักเขียนคนนี้ กับนักเขียนคนอื่นก็เป็น ฉันก็มี ไม่ใช่ว่าไม่มี ฉันไม่ได้บอก ฉันก็ไม่เหมือนจะว่า เอ้ย พันไปแล้ว จะไม่ได้สื่อว่าคนอื่นเขียนไม่ดีนะ เขียนดี ดีมากๆ เราเหมือนแบบ support ทุกๆคน ไม่ใช่แบบว่าฉันต้องเลือกคนใดคนนึงอะไรอย่างเงี้ย เธอ นักเขียนทุกคนเขียนดีมาก แต่ละคนอาจจะชอบแบบแนวไม่เหมือนกัน ใช่ไหม แต่สำหรับสำหรับเราคือทุกคน writer ทุกคน เขียนดีมากๆเลยนะครับทุกคน ก็ฝากไว้ด้วยนะคะแต่ว่าใครที่เป็นแบบว่านักอ่านนะ หรือแบบแบบ read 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 เออ read ทั้ง read ทุกคน ก็ถ้า support writer ได้ก็ควร support อย่างเราก็คือ support มีการเติมเหรียญบ้าง หรือไม่ก็มารีวิวให้ทุกคนได้เห็นว่า เออ นักเขียนคนนี้มันดี มันเลิศ เลิศจริงๆนะคะ ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ ทุกคนก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้กับพวกเราด้วยเด้อ วันนี้ลาก่อน สวัสดีจ้า